สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้ว เช่นเคยนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้เลยนะคะพลาดไปไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถที่ลูกค้าเนี่ยขับขี่กันเยอะมากๆ แล้วก็เป็นรถขายดีอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่จำอยากจะเอามานำเสนอให้กับลูกค้า เพราะว่าเลทผ่อนคันนี้นะคะ ใครที่ฐานเงินเดือน12,000สามารถออกรถคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนร่วม เพราะว่าคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ ต้องคันนี้เลยนะคะกับ Nissan Almera นะคะ เครื่องยนต์ 1.2 ตัว E ตัวนี้เป็นตัว Sportech นะคะ ลูกค้าเป็นปี 2019 เลขไมล์หลักหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ สวยๆแบบนี้เป็นรถที่ไฟหน้าดวงใหญ่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัดด้วยกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะดูสปอร์ตดุดัน เพราะว่ามาด้วยตัวถังสีดำเงาเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้าจะได้ล้อแม็กรมควันสีเทาไปนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะยางเป็นปีใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าจะได้สเกิร์ตในส่วนของด้านข้างแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะถัดมาในส่วนของด้านบนค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโครงกระจกนะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ ลูกค้า อเมร่าเนี่ยสวยจริงๆนะ ถ้าให้ความสปอร์ตนะต้องให้เขาเลยนะคะ ลูกค้าด้านหลังค่ะไฟหลังสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะคันนี้จะมีเซ็นเซอร์การระยะถอยหลังมาให้กันถึง 3 จุดด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้สามารถเปิดด้านท้ายได้จากรีโมทเลยนะคะโห สะดวกสบายมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ความกว้างขวางเนี่ยต้องให้เขาเลยนะคะ ได้ทั้งความกว้างแล้วก็ความลึกสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะขนของบ่อยๆนะ ลูกค้าตัวนี้คือเอาไปแล้วตอบโจทย์เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงคืออยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็ยังคงสภาพเดิมด้วยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับคันนี้ค่ะเดี๋ยวน้องจ้ำพาไปชมในส่วนของด้านในบ้างดีกว่านะคะ ลูกค้าสำหรับด้านในคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะอยากได้ความกว้างขวางอเมร่าคือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในก็คอนโซล ด้านในจะคุมโทนด้วยสีดำนะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ลูกค้าจะอยู่ที่ 31,917 กิโลเมตรนะคะ เป็นเลขไมล์แท้เลยนะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยนะคะ มีระบบ auto off มาให้ด้วยนะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คอนโซลกลางค่ะ เครื่องเล่น CD ให้มานะคะ AUX USB คันนี้รองรับให้แล้วเรียบร้อย แอร์เป็นแบบ manual แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมาในส่วนของเบาะค่ะลูกค้าเบาะของแบรนด์นิสสันเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะเบาะค่อนข้างที่จะรับกับสรีระนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็จะเดินได้ด้วยสีแดงนะ ถัดไปในส่วนของด้านหลังค่ะ ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยต้องชื่นชอบกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าด้านหลังกว้างขวางมากๆเลยนะสำหรับอเมร่าตัวนี้นะคะลูกค้าค่อนข้างสวยเลย แล้วก็ตอบโจทย์มากๆนะสำหรับใครนะเพิ่งที่จะทำงานนะคะหรืออยากได้รถเนี่ยไว้ขับสบายๆรถปีใหม่ๆเลขไมล์น้อยๆคันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ สำหรับ Nissan Almera คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนสบายๆเลยนะคะ เพียงแค่เดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถ0บาทพร้อมกับดอกเบี้ย 2.99 ไปด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะผ่อนสบายๆนะคะคันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะสำนักงานใหญ่จะอยู่ที่เพชรบุรี ชะอำหัวหิน และก็ราชบุรีนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากช่องทางออนไลน์ของเรานะคะ จะมีสำนักงานใหญ่นะคะ ในส่วนของเพจนะคะ แล้วก็มีเพจเพชรบุรี ชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะลูกค้า แล้วก็ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะ ลูกค้าอัปเดตรถสวยๆเข้าใหม่คือเพียบเลยนะคะ ในส่วนของช่วงนี้นะสำหรับวันนี้นะคะจำแล้วก็เจ้า Nissan Almera เครื่องยนต์ 1.2 นะคะ ตัว E ปี 2019 คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ